ไหวไหม
ไม่มีใครจูบเทียนได้นอกจากผมนะ
เขาต้องหล่ออะไรขนาดนี้วะเนี่ย
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เอาไงดี
ประเด็นไม่ให้หรอก เข้ามาขอก่อนรู้ว่าตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกคนมากเลยนะครับที่โอ้
ขอเสียงให้น้องแจมหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ
โอ้โหเมื่อกี้เต็มที่แล้วนะ
เมื่อกี้จะจูบกันอยู่แล้ว
เต็มที่แล้วนะ
คุณไม่มาช่วยผมอ่ะ ก็คุณปล่อยให้เขาจะจูบผมไง
อ๋อ ผมวิ่งมาจากบ้านเลยครับเมื่อกี้นี่ครับ
โอ้โหคุณวิ่งมาจากบ้านเลยนะฮะ
ครับ
ไม่ไม่เมื่อกี้ผมเห็นคุณยืนยืนอยู่เฉยๆ
อ่ะ
เอาเหรอแสดงว่าใจเรามันสื่อถึงกันไงครับ
ไม่สื่อเพราะว่าเขาจะจูบผมอยู่แล้วคุณไม่มาช่วยผมสักที
เดี๋ยวก่อนครับไม่รู้คุณเถียงอะไรกันเรามายืนเรามายืนอะไรกันตรงนี้
อ่า
เราเราเรา
เราควรจะไปไหมครับเอางี้เอางี้
เราเชิญผู้โชค